อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลย เอ๊ะรู้สึกว่า Windows คุณมีปัญหาเนี่ย มันแจ้งมันแจ้งมาหลายรอบแล้วนะ อ่ะ <coughs> วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายและสาธิตเรื่องของการตีลูกนะครับ ลูกเสิร์ฟกับลูกตบนะ ให้เธอดู trick ไว้ในแต่ละจังหวะเนี่ย เธอควรทำอย่างไรบ้าง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับงานชิ้นสุดท้าย ครูบอกว่ามันมีอยู่ทั้งหมดนะนะครับหกทักษะที่หลักๆสำคัญนะครับครูจะให้เธอเลือกในหนึ่งในหกนี้นะเป็นงานชิ้นสุดท้าย เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าครูจะอธิบายและสาธิต สัปดาห์ถัดไปนะครับ เราจะมาเช็คชื่อแล้วก็ให้เธอทำงานแค่นั้น โอเคเปล่า เธอได้มีเวลาไปตามงานวิชาอื่น แล้วก็ตามงานครูที่เหลือด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ส่งรายงาน บางคนก็ยังไม่ไม่ทำนี่เลยนะ เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยก็ตามงานเขาทุกวิชาด้วย บางทีเขาบอกว่า <coughs> ไม่วัดผลไม่เมินผลหรอก แต่ไปไปประมาปุ๊บพอถึงเวลาปุ๊บเขาเอาคะแนนเอาคะแนนเสร็จปุ๊บพอหลังจากถัดจากนี้ไปเนี่ยเชื่อไหมว่าเขาจะหาที่มาที่ไปของคะแนนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรับยอมรับในสิ่งนี้นะครับ เจอเหตุการณ์นี้มาหลาย ๆ ครั้งแล้วนะไม่มีอะไรแน่นอนหรอกในสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอดทนกันไว้นะทุกคนนะครับอดทนไว้ เหนื่อยนิดนึง เหนื่อยนิดนึง เหนื่อยกับสถานการณ์ เหนื่อยกับอะไรหลายๆหลายๆอย่างหลายเรื่องก็พยายามอดทนแล้วกันนะครับ คิดว่ามันคงจะดีขึ้นแหละอีกไม่ช้านะมันคงมีอะไรเลวร้ายไปถึงขนาดนี้จนจนไปหมดหรอกนะครับ โอเค อ่ะ <coughs> เริ่มกันเลย ได้ยินเปล่า ถ้าครูยุกอย่างเงี้ยเธอได้ยินไหม เดียได้ยินป่ะเดีย เดียได้ยินป่ะเดีย
ครับครู
ได้ยินไหม
นิดนึงครับ
เหรอ โอเคไม่เป็นไรนะ โอเค อ่ะ สัปดาห์ที่แล้วครูพูดถึงเรื่องของ พูดถึงเรื่องของการตีลูก forehand ground stroke และ backhand ground stroke นะครับ จริงๆแล้วในคลิปเนี่ย ในคลิปที่ครูตั้งกล้องสองสองเครื่อง ในคลิปเนี่ยครูสามารถครูเอาการสอนย้อนหลังไว้ให้เธอดูแล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่านะครับครูไม่ได้บอกจุดเน้นในแต่ละจุด เวลาที่ครูสอนภาคปฏิบัติเนี่ยครูจะบอกและให้เธอฝึกตามจุดนั้นๆนะครับอ่ะในกีฬาเทนนิสเนี่ยการเสิร์ฟถือเป็นลูกสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะว่าตามกติกาแล้วในการเสิร์ฟเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเธอสามารถเสิร์ฟแล้วได้แต้มได้เลยเนี่ยนะครับ ถ้าสามารถเสิร์ฟแล้วคู่สู้ไม่สามารถรับลูกได้เนี่ย จะถือว่าลูกนั้นได้แต้มเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสิร์ฟเก่งๆเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า เธอเสิร์ฟผิดกติกานั่นหมายว่าเธอก็เสียผลประโยชน์นี้ไป คือพูดง่ายๆเสิร์ฟได้ได้แต้มเสิร์ฟเสียเสียแต้มนะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เวลาที่ครูสอนภาคปฏิบัติเนี่ยที่สนามนะครับ สนามเนี่ยครูให้เธอฝึกอยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรก หนึ่ง ให้ความสำคัญกับการลูกเสิร์ฟเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพราะอะไร เพราะถ้าเธอเสิร์ฟได้เสิร์ฟดีเนี่ยนั่นคือคะแนน นั่นคือแต้ม ถ้าเธอเสิร์ฟเสียคือเสียแต้ม เพราะฉะนั้นนะครับ เน้นลูกเสิร์ฟให้มากที่สุด โอเค ครูจะเริ่มต้นให้เธอฝึกอย่างไรนะครับ อย่างแรกครูให้เธอฝึกเรื่องของ การจับบอลก่อน การจับบอลเห็นไหม นะครับ นี่คือบอลนะ นี่คือบอล นี่คือแร็กเก็ต การจับบอลจับยังไงนะ ให้นิ้วทั้งห้าสัมผัสกัน อย่างนี้ สัมผัสบอลอย่างนี้ แล้วก็เอา โอ้อะไรนะ เอ่อ ให้ปลายนิ้ว ทั้งห้าเนี่ยสัมผัสบอล เวลาปล่อยบอลเนี่ย ให้แรงสุดท้ายสุดเนี่ยนะครับ ให้แรงสุดท้ายสุดเนี่ย ให้ถูกปล่อยออกมาจากห้านิ้วพร้อมๆกัน เพื่อที่จะรักษาทิศทางของลูกได้อย่างมั่นคงขึ้นในแนวดิ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ครูให้เธอฝึกในทักษะแรกทักษะการเสิร์ฟเนี่ยก็คือการโยนด้วยมือซ้าย รับมือซ้ายสำหรับคนเสิร์ฟมือขวานะ เพราะเธอต้องโยนบนมือซ้าย แต่สำหรับคนเสิร์ฟมือซ้ายก็ต้องฝึกโยนมือบนมือขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะให้เธอโยนอย่างเงี้ยนะครับ ฝึกโยน โยนซ้ายรับซ้ายรับซ้าย แล้วก็อย่างที่สองให้เธอหาวงของตัวเอง ครูจะให้เธอฝึกโยน และเธอตั้งไม้ดู และวางไม้อย่างนี้นะครับ ดูซิว่าตำแหน่งบอลนะครับ ที่เหมาะสมกับการเคลื่อนที่ของแขนของเธอเนี่ยควรอยู่ตำแหน่งไหนนะ นี่คือสิ่งที่เธอจะต้องเรียนรู้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งครูก็จะให้เธอเนี่ยเดินเดินเข้าไปในในข้างๆตะข่ายเห็นไหมสนามเทนนิสเนี่ยมันจะมีตะข่ายอยู่ข้างๆรอบตะข่ายเนี่ยครูให้เธอโยนเนี้ยให้ฝึกกด กดไว้เพื่อให้ดูวงสวิงของให้เพื่อให้ดูวงการตบของตัวเองนะครับ โอเคอ่ะ ทีนี้กติกาในการเสิร์ฟมีอะไรบ้าง เสิร์ฟได้ได้แต้ม เสิร์ฟเสียเสียแต้ม ถ้าสมมุติว่าหนึ่งแต้มคุณมีสิทธิ์เสิร์ฟได้กี่ลูกหนึ่งแต้มมีสิทธิ์เสิร์ฟได้สองลูกอะไรบ้าง โทรศัพท์มานะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บ โอ้โทรศัพท์เข้ามาเฉยเลย ปกติไม่เคยโทรมาเวลานี้เนี่ยโอเคอ่ะ เอากติกาการเสิร์ฟนะหนึ่ง อะไรที่ทำผิดกติกาบ้าง เหยียบเส้นเสิร์ฟถือว่าผิดกติกาอย่างแรก อย่างที่สองเสิร์ฟเสียสองบอลในหนึ่งแต้ม ถือว่าผิดกติกา เหยียบเส้นเสิร์ฟกรรมการขาน foot fault เสียลูกนั้น เสิร์ฟเสียสองบอลกรรมการขาน double fault เสียสองบอลในแต้มนั้น เสิร์ฟโดนเน็ตลงแดนดี กรรมการขาน let แล้วให้เสิร์ฟใหม่ถือเป็นลูก let เสิร์ฟ ติดเน็ตเสียเสิร์ฟออกถือว่าเสียกรรมการขาน fault fault หมดเลยนะครับ นี่คือกติกาการเสิร์ฟเพราะนั้นเน้นนะครับโอเคอ่ะ ขั้นตอนในการเสิร์ฟมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ในการที่จะเสิร์ฟเนี่ยบอกแล้วอย่าให้ทำผิดกติกาในการเสิร์ฟ ถ้าผิดปุ๊บเธอจะเสียผลประโยชน์ในลูกนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่า อย่างแรกที่เธอต้องทำก็คือหนึ่งมองเส้น มองเส้นนะ มองเส้น เส้น baseline ท้ายคอร์ตเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่อย่างนี้ เวลาเสิร์ฟเนี่ยเธอต้องเสิร์ฟ cross สนามจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นมันจะมีเส้นแบ่งเลนอยู่นะครับ แบ่งคอร์ตอยู่ วางเท้านะครับ อย่าให้เหยียบเส้นอย่างแรกอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สองทำอะไรหนึ่งวางเท้าสองมองเป้าหมายเพราะต้องเสิร์ฟ cross court สามอยู่ท่าเตรียมพร้อม ท่าเตรียมพร้อมมือซ้ายจับไม้อย่างนี้นะครับ จับแบบไหนเหมาะสม ครูอธิบายไม่ได้ ต้องไปฝึกถึงจะเข้าใจนะครับ โอเคนะ โอเค อ่าเสร็จแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เขาจะก่อนเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเคาะบอลอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเขาหาน้ำหนักบอล แล้วก็ให้ไม้สัมผัสบอลให้ความเคยชินนะครับ โอเค อ่ะ จังหวะการเสิร์ฟครูจะแยกเป็นทั้งหมด เอ่อหกกี่จังหวะนะ ไม่หกไม่หก สี่จังหวะนะครับหนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งเมื่อเธออยู่ท่าเตรียมพร้อมแล้วหนึ่งให้เธอยกไม้ขึ้นมาคือเรียกว่าแบกไม้ จังหวะหนึ่งจังหวะสองเนี่ยมันจะอยู่ก้ำกึ่งกัน เพราะฉะนั้นครูขอแยกเพื่อจะได้แยกอธิบายให้เธอเข้าใจนะครับหนึ่งยกไม้ขึ้นมานะฮะการยกไม้เนี่ยจุดเน้นอยู่ตรงไหน อย่ากางข้อศอกออกไปลักษณะนี้ เพราะเวลาเธอตีเนี่ยเธอจะอ้อมอย่างนี้ แล้วเธอจะเสียน้ำหนักนะครับเสียการควบคุมหนักหน้าไม้นะครับ เสียการควบคุมหน้าไม้ เพราะฉะนั้นเวลายกไม้ขึ้นมาแบกไม้ขึ้น บีบข้อศอกให้ทั้งหมดไปบีบข้อศอกให้ติดใบหู เห็นไหมเวลายืดไปปุ๊บมันจะตรงๆนะครับ มันจะตรง โอเคสองโยนบอลหนึ่งกับสองในใกล้เคียงกันมากหนึ่งยกไม้หรือแบกไม้สองโยนบอลโยนบอลนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วการโยนบอลเนี่ยให้บอลออกจากตรงไหน ให้ออกจากนิ้วทั้งห้าจับบอลเป็นรูปถ้วย โยนขึ้นแนวดิ่ง เมื่อกี้ครูบอกว่าให้เธอฝึกเรื่องของวงสวิงแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยโยนบอลให้ขึ้นแนวดิ่งนะครับอย่าให้เลยไปข้างหน้าทำไม เลยข้างหน้าปุ๊บเธอพยายามฝืนที่จะตี และเธออาจจะเข้าในเขตเสิร์ฟเข้าในเขตสนามฟาวได้เหยียบเส้นฟาวได้ เพราะฉะนั้นโยนบอลนิ่งๆนะครับโอเคนะโยนบอลเสร็จแล้วตัวที่สามลูกกระทบไม้กระทบไงนะลูกกระทบไม้ครูบอกเรื่องเงื่อนไขของการโยนบอลแล้วนะครับ เรื่องวงสวิงแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเธอโยนบอลเนี่ยให้เธอยืดตีได้ โยนบอลให้สูงเข้าไว้ให้อยู่สูงจากวงของเธอประมาณครึ่งเมตรขึ้นไปนะครับ แต่อย่าเกินหนึ่งเมตรนะเพราะจะสูงเกินไป เสร็จแล้วรอให้ยุดลูกหยุดแล้วตกลงมาก่อน พอตกลงมาปุ๊บให้ยืดแล้วกดตามบอลลงมา ลูกโดนที่ไหนโดนจุด love point ให้ลูกตกแล้วกดตามบอลลงมานะครับ ลากไม้จากขวามาซ้ายนะครับ ปิดจบอยู่ท่านี้ชัวร์ follow through เทคนิคก็บอกว่าเหมือนกับการตีลูก forehand backhand ground stroke ถ้าเธอเสิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ เสิร์ฟเสร็จแล้วบอลนะครับ บอลมัน จะไปทางไหนก็บอกว่าให้เธอเนี่ยมอง ตามทิศทางที่เราต้องการ แล้วเนี่ยสมองจะสั่งการให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวหน้าไม้ไปทางนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเสิร์ฟลูกกระทบไม้เธอจะต้องมองนะครับไปทางทิศทางที่เราต้องการโอเคนะครับ นี่คือเทคนิคของการเสิร์ฟนะครับ การเสิร์ฟโอเคนะเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่ง เตรียมพร้อมก่อนเตรียมพร้อมทำอะไร วางเท้า อย่าให้เหยียบเส้นนะครับ มองเป้าหมาย เข้าสู่ท่าเตรียมพร้อม นะครับ จังหวะการเสิร์ฟมีอยู่สี่จังหวะหนึ่ง แบกไม้สองโยนบอลสาม ตีลูกนะครับสี่ follow through โอเค นะครับ นี่คือการเสิร์ฟนะ อธิบายสั้นๆ ง่ายๆ อย่างนี้มีใครถามอะไรไหม มีใครถามอะไรไหม ไม่มีใครถาม หรือมีใครฟัง มีนาฟังอยู่ว่ามีนา มีนา
ค่ะครู
ฟังครูอยู่เปล่าวรางคนาง อะ คุณฟังผมอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่ครูฟังอยู่เนี่ย
เหรอดูอยู่ใช่ไหม ครูใส่เสื้อสีอะไร
ฟ้าขาวไงคะฟ้าขาวค่ะกางเกงดำไม้สีเหลืองด้ามเหลืองนะเห็นอยู่หมวกขาวน่ะ
โอ้หมวกโอ้หมวกขาวด้วย
แมสดำ
โอ้โห ใครบอกตอนนี้ครูผูกไทยอยู่นะ
ร้องผูกไทยโถ
เออผูกไทยด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเค อ่ะ ถ้าใครเลือกทักษะการเสิร์ฟนะครับ ต้องบอกจุดเน้นในแต่ละจังหวะให้ได้นะ เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะวันนี้มีสองทักษะ ทักษะแรกคือการเสิร์ฟ ทักษะสองคือการตบนะ มันจะคล้ายกัน มันแตกต่างกันนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับ โอเค ให้ดูอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง มองเส้น สอง มองเป้าหมาย สาม อยู่ท่าเตรียมพร้อม นี่คือท่าก่อนเสิร์ฟนะครับ แล้วเวลาเสิร์ฟทำไง เสิร์ฟ นะครับ จังหวะที่หนึ่ง แบกไม้ บีบข้อศอกวางหาหู สอง โยนบอลนะครับ สาม ลูกกระทบไม้ แล้วก็สี่ follow through โอเคนะ นี่คือจังหวะการเสิร์ฟ ในแต่ละจังหวะ ถ้าใครเลือกทักษะนี้ เธอจะต้องอธิบายให้ได้ว่าจุดเน้น coaching point หรือ trick ที่ครูบอกไปเนี่ยนะครับ เธอ ต้องการอันนั้นบ้าง เขาบอกว่าการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ย เธอจะต้องสามารถหนึ่งรับฟังสองเขียนได้นะครับ จดได้ พูดได้ และที่สำคัญคือ ถ้าจะให้ครบกระบวนการหรือสมบูรณ์แบบที่แท้จริงว่าเธอเรียนรู้ได้ดีขนาดไหนเนี่ย เธอจะต้องสื่อสารให้คนอื่นเขาเข้าใจได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ เธอต้องสื่อสาร ให้ครูเข้าใจให้ได้ ในหกอย่างเลือกมาแค่อย่างเดียว ครูขอแค่สามนาทีนะครับ สามนาทีนะ ได้ทำได้นะ แป๊บเดียวเองนะครับ นิดเดียวนิดเดียว ทำไงบ้าง ทั้งปิดแค่เธอแค่เธอแค่แล้วแค่เธอแนะนำตัวแล้วก็ไปหนึ่งหนึ่งนาทีแล้วนะครับหนึ่งนาทีแล้วก็มา ปิดจังหวะทีละขั้นอีกก็ไปกับสองนาทีแล้วแล้วก็เปิดจังหวะอีกก็พอดีอ่ะครบสามนาทีครึ่งนะครับแล้วก็ปิดคลิปแค่นั้นเดี๋ยวตอนนี้ครูยังไม่สั่งงานนะครับถ้าครูสั่งงานเนี่ยครูจะเปิด เปิดช่องส่งงานใน Classroom นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เธอส่งในช่องนั้นแหละนะโอเคเหมือนกับส่ง Google Fit นะครับตรงนั้นเดียวกันนะครับโอเคอ่ะ นี่คือจังหวะการเสิร์ฟต่อไป จังหวะการตบ ทำไงการตบทำไง ฮะ ตบทำไง ตบกับเสิร์ฟแตกต่างตรงไหน แตกต่างกันตรงที่ตบเนี่ยนะครับ ตบเราเคลื่อนที่แต่เสิร์ฟเนี่ยเราอยู่กับที่เวลาเสิร์ฟเธอยืนอยู่กับที่แล้วก็โยนบอลถ้าเธอโยนบอลดีนะครับเธอก็สามารถเสิร์ฟได้ดีเออมีอย่างหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าอยากให้เสิร์ฟได้ดีเนี่ยเธอต้องให้ความสำคัญกับการโยนบอลเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าเธอโยนบอลดีนะครับโดยธรรมชาติแล้ววงสวิงเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปตามบอลเพราะฉะนั้นเวลาที่เธอเสิร์ฟถ้าเธอโยนบอลดีตำแหน่งบอลจะบังคับการตีให้เธอตีได้ถูกต้องเองนะครับ สมมติแต่ว่าถ้าเธอโยนแล้วบอลมันเคลื่อนที่ออกจากตำแหน่งอะทำไง นะกติกาก็บอกว่าถ้าเธอโยนเสร็จแล้วเธอไม่ตีเนี่ยนะครับ นะครับจะถือว่ายังไม่ได้เล่นลูกนั้นกรรมการจะให้เล่นลูกนั้นใหม่แต่ถ้าสมมติว่าเธอฝืนตีสมมติโยนออกข้างแล้วขยับเคลื่อนไปที่เธอตีเหยียบเส้นก็เสีย โยนไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปเข้าในสนามเลยตีนั่นก็เสียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าโยนไม่เข้าตำแหน่ง ให้บอลปล่อยบอลให้ตกลงพื้นเลยนะครับปล่อยลงอิสระเลยและกรรมการจะไม่ถือว่าเป็นลูกที่อยู่ในการเล่น นะครับโอเคนะ นะนี่คือกติกาการเสิร์ฟกติกาหนึ่งเดี๋ยวครูจะเพิ่มไปเรื่อยๆเพราะว่า บางทีอ่ะเราอธิบายไปเนี่ยมันนึกไม่ออกนะครับอ่ะ ต่อไป ทักษะอะไรต่อไปทักษะการตบ เสิร์ฟอยู่กับที่ตบเคลื่อนที่เวลาที่เสิร์ฟเนี่ยเธอเสิร์ฟหลังเส้นใช่ไหมเส้น baseline ท้ายคอร์ตแต่ถ้าตบเนี่ยคือจังหวะที่เธอแรลลี่ จังหวะที่เธอตีโยกไปโต้ไปโต้มาที่ว่าจังหวะแรลลี่แรลลี่นะครับจังหวะแรลลี่เนี่ยถ้าสมมติว่า มีจังหวะหนึ่งเราตีแล้วคู่สู้เสียหลักแล้วเราเคลื่อนที่มาข้างหน้าและคู่สู้เนี่ยตีลูกโยนเพื่อให้ข้ามหัวเราไปนะครับเพื่อที่จะทำคะแนนโยนข้ามหัวไปแต่ ในกรณีนั้น คู่สู้ตีแล้วน้ำหนักมันขาด หมายถึงว่าแทนที่จะตกท้ายคอร์ตแต่มาตกหน้าเน็ตตรงกลางคอร์ตเราก็เคลื่อนที่เข้าไปแล้วตบได้เลย การตบก็เหมือนเสิร์ฟจังหวะแรกนะครับ ให้เธอตั้งหน้าไม้เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่เข้าไปใต้บอลให้บอลอยู่ตำแหน่งเหมือนเราโยนแหละนะครับตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็กดตามบอลมา เพราะฉะนั้นการเสิร์ฟการตบเป็นทักษะเดียวกัน แต่แตกต่างกันตรงที่อยู่กับที่กับเคลื่อนที่แค่นั้นนะครับ แค่นั้น ถ้าเธอเคลื่อนที่ไปให้บอลอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง มันจะสามารถทำได้ หลายคนเคลื่อนที่ไปปุ๊บนะครับ บอลมันต่ำแล้วทำไง บอลมันต่ำเนี่ยอย่าฝืนตบนะ เพราะว่าบอกแล้วเหลี่ยมวงสวิงของเราเนี่ยกับไม้เนี่ยมันค่อนข้างเรื่องเน็ตเนี่ยค่อนข้างจะมีมุมแคบ ถ้าเธอฝืนตบติดเน็ตทันทีนะครับ ให้ทำไง ตบไม่ได้ ปล่อยให้บอลขยับปล่อยให้บอลตก แล้วถึงค่อยตีลูก ground stroke นะแค่นั้นเองนะครับ แค่ง่ายๆนะ ถ้าเคลื่อนที่ไปตบแล้วตำแหน่งมันไม่อยู่ตำแหน่งที่ต้องการเนี่ย ปล่อยให้บอลตกเลย แล้วก็รอตีลูก ground stroke ด้วย back หรือ fore แล้วแต่ว่าตำแหน่งบอลจะอยู่ด้านไหนนะครับ โอเคนะ โอเค นี่คือสองทักษะที่ครูจะสอนวันนี้นะครับ โอเค มีใครถามอะไรไหม รัฐนนท์ รัฐนนท์ <coughs> รัฐนนท์ รัฐนนท์
ครับ
ถามอะไรไหม
ไม่ถามครับ
ลาเอาอย่างนี้นะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง หลังจากที่ครูปล่อยแล้วนะครับเอาที่ครูปล่อยคลิป ปล่อย ปล่อยใบงานแล้วนะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ใช้อะไรก็ได้ ครูขอแค่ต้องการนะครับ ต้องการแค่รูปแบบท่าทางที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์รองสุดท้ายที่ครูจะอธิบายและสาธิต สัปดาห์ต่อไปจะเป็นเรื่องของลูกแก้ไขหนึ่งนะครับ lob ball drop shot drop ball drop shot volley half volley สี่อย่างพร้อมกันเลย และครูจะให้ดูว่าจังหวะที่เข้าไปตีเนี่ยนะควรจะทำยังไงนะครับ เพราะว่าถ้าให้ครูอธิบายแล้วเธอไม่เห็นภาพเนี่ย เธอจะมองไม่ออกนะ สัปดาห์หน้าเลยดูก่อนว่าครูจะไปสอนที่ไหน อาจไปสอนข้างทางก็ได้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าต้องการพื้นที่ แต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ได้นะ แค่นี้ก็ได้เนี่ยนะ ได้นะ โอเคนะครับ ได้นะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ดูอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะ เผื่อใครจะถามอะไรนะครับ โอเค การเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟนะ เสิร์ฟ
พี่คุยกับผมหน่อยไม่งง
เสิร์ฟขั้นแรกมา
ผมไม่ทำให้งงอยู่แล้ว
วางเท้า มองเส้นวางเท้านะครับ มองเป้าหมาย แล้วก็อยู่ท่าเตรียมพร้อมนะครับ สอง แล้วก็เริ่มเข้าสู่รูปแบบการเสิร์ฟ รูปแบบการเสิร์ฟมีอยู่สี่จังหวะ หนึ่ง แบกไม้นะครับ จุดเน้นคือบีบข้อศอกหาใบหูเพื่อให้ไม้เคลื่อนที่ได้ตรงๆ อย่าเหวี่ยงออกข้าง สอง โยนบอล ทริคที่เธอต้องบอกครูคือ หนึ่ง จับบอล สอง โยนบอลนะครับ สาม จังหวะตีลูก ลูกกระทบไม้ จุดที่เธอจะต้องบอกครูคือ เวลาโยนลูกให้สูงระดับไหน แล้วจุดตกกระทบจุดยังไง ลูกถึงจุดสูงสุดแล้วตกลงมาถึงค่อยกดตามบอลลงมานะครับ การทำปฏิกิริยาการเสิร์ฟมีอะไรบ้าง หนึ่ง เหยียบเส้น จังหวะลูกกระทบไม้ต้องบอกไหม สมควรนะ แล้วจังหวะสุดท้ายคือจังหวะ follow through เทคนิคเหมือนกับการตีลูก forehand backhand ground stroke ถ้าสมมตินะครับ
ต้ม
ต้องการให้ลูกไปทางไหนเนี่ย ให้เธอเนี่ยมองไปตามทิศทางที่เราต้องการ แล้วสมองจะสั่งการให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการเองเขาเรียกว่าตามหลักจิตวิทยาเป็นอย่างนั้นนะครับ ลองทำดูนะครับ อย่างเช่น เสิร์ฟเสร็จปุ๊บ ลูกกระทบไม้แล้วมองไปฝั่งนู้นนะครับ มันจะไปตามทิศทางที่ต้องการเองนะครับ โอเคนะครับ ส่วนลูกเสิร์ฟ ไอ้ลูกตบก็เหมือนกับลูกเสิร์ฟ แต่แตกต่างกันตรงที่นะครับ เคลื่อนที่กับอยู่กับที่แค่นั้นนะครับ นะ นี่คือนะครับ จังหวะการเสิร์ฟกับการตบนะครับ โอเค มีใครถามอะไรไหม <coughs> มีใครถามอะไรเปล่าฮะมีใครถามอะไรไหม ไม่ถามนะ ขอปิดกล้อง